ไปเจอร้านบุฟเฟ่ต์ร้านหนึ่งมาครับเขาเขียนว่าถ้าทานไม่หมดปรับ
ครับ
สิบ เท่า ร้านสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆไหมครับ
เอ้ยจริงๆทุกร้านเนี่ยผมว่าเขาติดค่าปรับหมดเลยนะแต่ว่าก่อนที่ผมจะตอบเนี่ยไปถามน้องๆดีกว่าว่าเขาเคยกินไม่หมดไหมแล้วเขาคิดว่าร้านเนี่ยควรปรับได้กี่เท่า
ไปครับ
ไปดีกว่าพี่
ก็ สิบ เท่าก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มาก เพราะว่าทุกครั้งอะค่ะที่เราไปทานอาหารนะเขาก็จะมีป้ายชัดเจนอยู่แล้วว่าอาตักแค่พอดีหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่ามันก็ต้องรักษาคุณค่าของอาหารด้วยอะค่ะก็เลยมองว่าถ้ามันเป็นกฎของเขาเราก็ยินยอมนะคะแล้วมันก็ไม่ได้มากเกินไป
รู้สึกว่า สิบ เท่าอาจจะเยอะไปหน่อย ใช่ ก็ควรจะแบบสัก ห้า แต่ว่าถึงถ้าเขาเขียนว่าปรับ สิบ เท่าจริง ๆ ก็
ก็คือเขาก็น่าจะมีสิทธิ์ปรับตามนั้น
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆ คือถ้า สิบ เท่าสำหรับเขาอะมันก็ไม่ได้มากไปแบบสำหรับตามร้านทั่วไปหรอกค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้มันก็ดีอะเออถ้าแบบเราเอามาแล้วแบบกินไม่หมดแบบว่ามากินเล่นๆมันก็ไม่ใช่
ผมเชื่อว่าเวลาเราเข้าไปในร้านบุฟเฟ่ต์นะครับก็ส่วนมากจะเห็นป้ายปิดไว้นะครับว่าหากทานไม่หมดปรับ สิบ เท่านะครับของราคาบุฟเฟ่ต์นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหากมีการเขียนว่าเป็นค่าปรับอย่างเงี้ยเวลามันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยศาลครับมีสิทธิ์ที่จะลดค่าปรับนะครับให้ตามความเหมาะสมได้ ทีนี้ในฝั่งของตัวเจ้าของร้านอาหารนะครับคำแนะนำที่ดีที่สุดเนี่ยหากคุณมีการขายเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับคุณอาจจะต้องมีการกำหนดราคาอาหารให้ชัดเจนครับว่าหากกินเหลือในราคาสินค้าชิ้นนี้ชิ้นนี้จะคิดเป็นจานละเท่าไหร่จะดีกว่าในการที่เขียนไว้ว่าเป็นค่าปรับครับเพราะว่าเวลาที่คุณใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีหรือว่าฟ้องเขาหรือเรื่องความเสียหายเนี่ยมันจะมีตัวเลขมาตรฐานในการที่คิดความเสียหายได้ดีกว่าเขียนค่าปรับ สิบ เท่าครับ
แล้วคุณล่ะครับ ถ้าเจอแบบนี้คุณจะทำยังไง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย คอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะครับ